บ้านเมืองจะเดินต่อไป จะมีหวังได้ ด้วยสามัคคี บ้านเมืองจะเดินต่อไป จะมีหวังได้ ด้วยสามัคคี
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทย วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์ครับ เดินหน้าประเทศไทยในวันนี้พาทุกท่านมาที่ตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนของจังหวัดจันทบุรีนะครับ เรามากันที่นี่เพื่อมาติดตามเรื่องราวของการบริหารจัดการน้ำตามรอยพ่อสานต่อหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ เพราะว่าในพื้นที่แห่งนี้ครั้งหนึ่งนั้นเคยประสบกับปัญหาเรื่องของน้ำขาดแคลนน้ำนะครับ แล้วก็พืชเศรษฐกิจของที่นี่ก็คือลำไยได้รับผลกระทบนั่นเองนะครับ มาวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าหลากหลายภาคส่วนได้ร่วมมือร่วมใจกันในการแก้ไขปัญหานี้ พวกเขาร่วมกันคิดร่วมกันทำอย่างไรวันนี้มาร่วมพูดคุยกันถึงความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ โอกาสนี้ขอต้อนรับนะครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับ ท่านจรินทร์จักรภาคครับ
สวัสดีครับ
และท่านต่อมานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับ ท่านวิทูรัตน์ศรีนามครับ
สวัสดีครับ
และท่านรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีนะครับ นาวาเอกขวัญเมืองทองช้อยครับ
สวัสดีครับ
รวมไปถึงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ท่านธนพลกิจการครับ แล้วก็ยังได้รับเกียรตินะครับจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตรนะครับ ท่านไทยพิชิตดวงตาครับ
อืม
และในวันนี้พิเศษสุดๆนะครับ ได้รับเกียรติจากพี่น้องประชาชนที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ มาร่วมรายการกับเรานะครับ ร่วมแสดงความรักความสามัคคีกันนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เหมือนฟ้าฝนจะรู้นะครับว่าเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องน้ำนะครับก็มีฝนโปรยปรายลงมาครับท่านอธิบดีครับถ้าย้อนกลับไปดูในสมัยอดีตนะครับ
เรื่องน้ำ ครับ
พื้นที่แห่งนี้เนี่ย เคยประสบกับปัญหาเรื่องขาดแคลนน้ำสถานการณ์เป็นอย่างไรครับในอดีตครับ
ครับ คือคือโดยทั่วๆไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยฉากข้างหลังเนี่ยเห็นน้ำนะแต่มันไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์เพราะมันยังมีพื้นที่ห่างจากตรงนี้ไปเนี่ยประมาณกิโลครึ่งสองกิโลเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ไม่มีน้ำใช้
ครับ
แต่หลังจากที่เราได้ทำโครงการซึ่งสืบเนื่องมาจากนโยบายรัฐบาล ประมาณการประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยว่า ทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาภัยแล้งได้และส่วนหนึ่งก็คือ ให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยซึ่งมีเงินสะสมของตัวเองอยู่ได้ใช้เงินสะสมเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการที่จะดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชน ทางกระทรวงมหาดไทยโดยพระนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะพลพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยท่านก็ได้วางแนวทางในการปฏิบัติว่าหนึ่งเนี่ยถ้าเอาเงินสะสมมาใช้เนี่ยขอให้ดูปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็มีมีโครงการก็คือว่าหนึ่งเนี่ยพัฒนาเรื่องน้ำการเกษตรสองน้ำกินน้ำใช้นะครับแล้วก็เรื่องของการสานต่อ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการ เพิ่มรายได้แล้วก็ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนและโครงการเกี่ยวเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ เนื่องจากนโยบายตรงนี้เนี่ยทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเองเนี่ยซึ่งทำหน้าที่ในการประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศเนี่ยเราก็ทำโครงการสานต่อแนวทางนี้ก็คือทำโครงการที่เรา เรียกเรียกว่าแผนเศรษฐกิจพอเพียงท้องถิ่นเรื่องการเกษตรและแหล่งน้ำ
ครับ
เราจะทำการสำรวจข้อมูลว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยปลูกพืชอะไรนะครับได้ผลผลิตเป็นยังไงต้นทุนการผลิตเท่าไหร่ แล้วก็พอไปขายแล้วเนี่ยเขาขายได้เท่าไหร่ยังไงเนี่ยจะได้ดูสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นยังไง
อืม
และขั้นตอนสุดท้ายก็คือว่าเราจะเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นนายกอบตปลัดอำเภอนะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยลงไปทำประชาคมกับชาวบ้านว่าชาวบ้านเนี่ยเขาต้องการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ส่วนราชการต่างๆเนี่ยได้ช่วยเหลือในปัญหาความต้องการที่เขาประสบอยู่ในแต่ละวันเนี่ยอย่างไรบ้าง
อืม ครับ
มันก็มาเป็นผลผลิตที่วันนี้ที่เรามาดูที่นี่แหละครับที่อบตเทพนิมิตเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากการทำประชาคมตามแผนตรงนี้แหละครับ
ครับ อืม
พี่น้องประชาชนก็มองว่าเนี่ยเขาปลูกลำไยเนี่ยสี่สี่ห้าพันไร่ แต่เขาไม่ไม่สามารถใช้โอกาสจากน้ำที่อยู่เขาเห็นทุกวันเนี่ยห่างจากตรงนี้ไปประมาณกิโลครึ่งเนี่ยทำไมถึงไม่ไม่ดึงน้ำเนี่ยไปให้เขาที่ตรงนั้น
ครับ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยตรงนั้นมันก็มีปัจจัยที่รองรับอยู่ก็คือคูดักรถถังทางยุทธการของฝ่ายความมั่นคงเนี่ยครับแต่คูดักรถถังเนี่ยช่วงนี้สถานการณ์ปกติแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร มันก็เลยเป็นที่มาของการที่ พี่น้องประชาชนทำประชาคมกันและเสนอความต้องการของชาวบ้านว่าเขาต้องการจากน้ำจากตรงนี้ดึงไปใส่คูเลตตรงนั้นเนี่ยเพื่อพื้นที่การเกษตร
ครับ อืม
สี่พัน ห้าพัน ไร่เนี่ยตรงนั้นได้ไหม
ต่อเลยนะครับที่ท่านนายกอบตเทพนิมิตรนะครับที่ผ่านมาการทำการประชุมประชาคมที่ผ่านมานี้นะครับเสียงของชาวบ้านจริงๆแล้วเนี่ยต้องการอะไรครับ
จริงๆแล้วปัญหาของของตำบลเทพมิตรเนี่ย ของเราเนี่ยมีมีพืชเศรษฐกิจก็คือลำไยเนี่ย
ครับ
ถ้าลำไยเนี่ยใช้น้ำเยอะมาก
อืม
ในแต่ละแต่ละปีแต่ละต้นแต่ละแปลงนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเมื่อไหร่ไม่มีน้ำเนี่ยลำไยเนี่ยไม่เกิดประโยชน์เลยซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของของจังหวัดจันทบุรีก็ว่าได้นะครับวันนี้เราก็มองเห็นว่าอย่างที่ท่านอธิบดีได้พูดนะครับว่าเรามีสิ่งที่มันมีประโยชน์อยู่แล้วสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยเอามาพัฒนามาปรับปรุงให้มันเกิดประโยชน์มากขึ้นมันมันก็จะได้ทั้งด้านความมั่นคงเพิ่มขึ้นได้ทั้งความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจเราก็เลยคิดว่าหลังจากนั้นก็ได้ผมก็ได้ อ่าแต่เป็นสิ่งที่โชคดีที่ผมเนี่ยได้ทำแผนเรื่องน้ำในในตำบลไว้และในตำบลเนี่ยเรื่องเดียวเลยคือเรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องน้ำ
ครับ
นะครับแล้วก็ เล็งเห็นตรงนี้ว่าควรที่จะได้ใช้ควรที่เอามาใช้เป็นประโยชน์ได้ก็นำเรื่องนี้ไปหารือทาง อำเภอทางจังหวัดเพื่อที่จะให้อ่าประสานในเรื่องของขอใช้คูเลตเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมันสามารถที่จะใช้ได้ทั้งห้ากิโลออกจากกิโลครึ่งเป็นต้นไป
ครับ อืม อ๋อผลประโยชน์ยังเพิ่มมากขึ้นอีกอา
นะครับเป็นหลายพันไร่
ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนหลายหมู่บ้าน สองสามหมู่บ้านที่ได้ใช้ประโยชน์
ครับ
นะครับ
แต่อย่างที่บอกว่าการแก้ไขปัญหาครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะจะทำได้เท่านั้น แต่ว่าต้องได้รับความร่วมมือจากหลายหลายภาคส่วน
ใช่ครับ
นโยบายข้างบนด้วยเหมือนกัน คราวนี้มาทางที่จังหวัดครับ เมื่อฟังเสียงของชาวบ้านแล้วว่าเขาต้องการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ต้องมีการแก้ไขปัญหาแบบนี้ทางจังหวัดนี้รับลูกยังไงครับ
ครับคือในนามของจังหวัดนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลในพื้นที่และประกอบว่าในทุกจังหวัดเนี่ยก็จะมีส่วนราชการต่างๆมีภารกิจหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนแต่ปัญหาของพี่น้องประชาชนนั้นไม่ได้แยกเป็นหลายกระทรวง
ครับ
นั้นจึงเป็นหน้าที่ของทางจังหวัดเมื่อรับทราบปัญหาความต้องการแล้วจึงได้ประสานหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหน่วยงานท้องถิ่นภาครัฐนะครับแล้วก็รวมทั้งหน่วยงานความมั่นคงดูๆแล้วเอ๊ะหน่วยงานความมั่นคงมันมาเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร
ครับ
นะครับแต่เห็นว่ามันเรื่องพื้นที่ชายแดนนี่เลยเป็นที่มาว่าเมื่อทุกส่วนราชการนะครับทั้งส่วนกลางส่วนท้องถิ่นหน่วยงานความมั่นคงได้รับทราบปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนแล้วก็เลยได้มีการบูรณาการกันว่าในส่วนอำนาจหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นสามารถอนุมัติอนุญาตได้อย่างไรบ้างในการที่สุดท้ายนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนก็เลยเป็นที่มาโครงการนี้ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นของท่านอธิบดีพอดีด้วยครับ
ครับ ครับ แล้วก็ต้องเอาปัญหาของประชาชนเนี่ยมาเป็นตัวตั้งเลยใช่ไหมครับ และอย่างที่ทุกคนได้พูดออกมานะครับว่าจริงๆชาวบ้านต้องการที่จะใช้คูเลตมาใช้ในการรองรับน้ำก็ต้องมาถามทางทหารนะครับคูเลตมันคืออะไรครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยใช้ทำอะไรแล้วทำไมเขาถึงต้องนำมาใช้เป็นคลองส่งน้ำในอนาคตครับ
ครับคูยุทธวิธีหรือคูเลตนะครับหรือคูดักรถถังนะครับเป็นเครื่องกีดขวางทางทหารที่สร้างขึ้นนะครับเพื่อ นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อ กีดขวางล้างหน่วงยับยั้งยานเกราะของข้าศึกที่จะ เข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับมีภารกิจหลัก ในเรื่องของการป้องกันชายแดนด้านจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด แต่มีภารกิจที่สำคัญยิ่งอีกประการหนึ่งนะครับก็คือ การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย
อืม
ดังนั้นนะครับเมื่อ เกิดสถานการณ์นะครับภัยแล้งในพื้นที่รับผิดชอบปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ผ่านมานะครับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้อนุมัตินะครับให้ดำเนินการปรับปรุง นะครับคูยุทธวิธี นะครับสำหรับเป็นคลองส่งน้ำ และเป็นแหล่งกักเก็บกักเก็บน้ำให้กับราษฎรในพื้นที่
อืม
นะครับได้ใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคนะครับและใช้ทางด้านเกษตรกรรม รวมทั้งนะครับเมื่อนะครับปล่อยน้ำลงคลอง คูยุทธวิธีที่แล้วนะครับ คูยุทธวิธีก็ยังมีประสิทธิภาพในการกีดขวาง นะครับข้าศึกอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
อืมครับ ก็คือได้ทั้งผลดีทั้งความมั่นคงทางทหารด้วย
ครับ และไม่มีผลนะครับกระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติงานทางด้านยุทธการทางฝ่ายทหารแต่อย่างใดครับ
ครับผมแต่ว่าทราบว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมันมีมานานถึงสามสิบกว่าปีแล้วแล้วก็ตื้นเขินด้วยก็ได้รับความช่วยเหลือมาจากทางอบจเหมือนกันใช่ไหมครับที่อำนวยความสะดวกเรื่องของเครื่องจักรเล่าให้ฟังหน่อยครับการดำเนินงานเรื่องนี้ทำอย่างไรครับ
ผมได้มีการประสานนะครับกับ กิจการพลเรือนนะครับของกองกำลังป้องกันชายแดนป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเนี่ยว่าการที่จะดำเนินการขุดให้เป็นไปตามยุทธวิธีเนี่ยจะทำอย่างไรซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับนอกเหนือจากที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งแล้วในเรื่องของการที่เราทำงานร่วมกับหน่วยราชการอื่นนะครับก็ต้องเป็นไปตามแบบแผนนะครับของฝ่ายความมั่นคงด้วยเพราะนั้นรูปแบบเนี่ยจึงออกมานะครับไม่ผิดแผกไปจากจากคูยุทธวิธีนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะได้ประโยชน์คือในเรื่องของความลึกนะครับมีมากขึ้นนะครับซึ่งจะสอดคล้องกับทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตรที่ได้มีการต่อยอดเพื่อที่นำน้ำเนี่ยลงสู่คลองยุทธวิธีเนี่ยเพื่อไปให้พี่น้องเกษตรกร ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเราได้ใช้แบคโฮถึงสี่คันนะครับใช้ระยะเวลาขุดเนี่ยนะครับสามสิบห้าวันได้ความยาวประมาณห้ากิโลสองร้อยเมตรนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นผลสืบเนื่องนะครับจากในเรื่องของการที่จะดำเนินการต่อไปในอนาคตครับ
ครับ อืมครับ ครับก็คือให้คูเดตตรงนี้พร้อมที่จะรองรับกักเก็บน้ำได้ดีขึ้นในอนาคตแล้วก็ตอนนี้เองนะครับคราวนี้ทางเทพนิมิตรครับทางอบตเทพนิมิตรเองนะครับเห็นลูกไฟไฟเขียวแบบนี้พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วนะครับเราจัดสรรงบประมาณอย่างไรแล้วเดินหน้าลุยต่อยังไงครับ
ครับพอผมได้รับ จากข้างบนมาว่าเขาอนุญาตให้ใช้คูเลตได้
ครับ
ผมก็เรียก สมาชิกนะครับก็คุยกันรอบนอกก่อนว่าหารือกันว่าถ้าเราใช้เราจะใช้ยังไงผมก็หลังจากนั้นหารือกันเสร็จผมก็ ขอวิสามัญเพื่อที่จะประชุมสภาจ่ายขาดสะสมทันทีนะครับ
ครับ
ภายในอาทิตย์เดียวผมได้จ่ายขาดสะสมมาได้เงินสองล้านหก
อืมครับ
นะครับเท่าที่เรามีอยู่เงินสองล้านหกเนี่ยก็จะแบ่งออกไปเป็นช่วยในเรื่องของคูเลต
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งห้าแสนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นโรงสูบที่ที่ข้างหลังที่เราได้เห็น
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งผมก็ทำ นโยบายนี้มันเป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ที่เร่งให้ท้องถิ่นเนี่ยได้ใช้เงินของที่เรามีอยู่เนี่ยให้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้ทันท่วงทีและก็ทันเวลาแล้วก็มันเป็นนโยบายของของรัฐบาลในช่วงนั้นนะครับโดย ระบบประชารัฐ
ครับ
ก็คือผมเนี่ยจะจัดซื้อจัดจ้างโดยการซื้อท่อ แล้วก็เอาพี่น้องประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านเอาชาวบ้านมาภาคส่วนของทุกภาคส่วนที่มาร่วมหน่วยงานทหารอยู่ใกล้เคียงเนี่ยดึงมาช่วยกันต่อหมด
ครับ
นะครับต่อโดยใช้กำลังพี่น้องประชาชนนะครับในการขอผ่านพื้นที่ของพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะเอาน้ำไปลงกิโลเศษนะครับเพื่อที่จะมันไหลลงไปอีกห้ากิโล
อืม ครับซึ่งวันนี้ก็การก่อสร้างทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมครับ
นะครับ ซึ่ง เรียบร้อยหมดแล้วครับภายใน
อืม
อืม
ไม่กี่วันเรียบร้อยหมดนะครับนี่คือความร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของภายใต้นโยบายของรัฐบาลที่เราต้องการให้เห็นพี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมประเด็นที่สองก็คือการมีส่วนร่วมเขาก็จะได้รักได้หวงได้แหนในสิ่งที่เขากระทำ
ครับ ครับ ครับ
สำคัญที่สุดคือเวลาเราต่อนะต่อตรงนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านทำกับข้าวกินกันร่วมกัน
อืม
ภายในหนึ่งอาทิตย์เรียบร้อยและสิ่งที่มีความสุขนะครับวันนี้
อืม
น้ำห้ากิโลเนี่ยถ้าคิดเป็นลูกบาศก์เมตรไม่ต่ำกว่า สามสี่ แสนลูกบาศก์เมตร
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ที่ที่อบตเนี่ยคาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าถ้าของเรามันแล้งซ้ำซาก
ครับ
แล้งมาหลายปี นะครับในอนาคตเรามองเห็นแล้วว่า อนาคตเราดีแน่ๆ
ครับ
นะครับ
แล้วจากพลังประชารัฐที่เกิดขึ้นนี่เองนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเรามีการสร้างประโยชน์อะไรให้กับพื้นที่ชุมชนบ้างแล้วมีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างไรนะครับไปติดตามรายงานนี้พร้อมกันนะครับจากคุณธมนรัตน์
ครับ
ขันธวินาหุครับ
เมื่อองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตรได้แก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่เพื่อมาปรับปรุงและพัฒนาคูดักรถถังหรือคูเลตให้เป็นคลองชลประทานส่งน้ำและเป็นพื้นที่รับน้ำจากคลองพระพุทธที่อยู่ห่างจากคูเลตประมาณสองกิโลเมตรทำให้ชาวบ้านจากห้าหมู่บ้านหรือกว่า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ครัวเรือนที่เคยประสบปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรงได้รับประโยชน์จากโครงการดังกล่าวนำน้ำมาอุปโภคบริโภคและสามารถลดความเดือดร้อนได้ร้อยละแปดสิบ
เมื่อน้ำลงจากจุดนี้ตรงจุดนี้แล้วนะก็ไหลไปไป ตลอดสายเลยยาวประมาณ ห้าพันสองร้อย เมตรนะครับ กับความยาวชาวบ้านนะครับราษฎรทั้งสี่ห้าหมู่เนี่ยสามารถนำเครื่องสูบน้ำหรือ เอ่อเป็นเครื่องจักรอย่างเช่นรถไถที่ติดปั๊มน้ำมาดูดไปเข้าสวนของตัวเองโดยนะครับ ในวันนี้ชาวบ้านลดความเดือดร้อนตรงนั้นไปได้เกือบ แปด สิบเปอร์เซ็นต์ ของของของแต่ละหมู่บ้านนะครับ
สำหรับการพัฒนาคูเลตเดิมไม่เพียงเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งเท่านั้น ชาวสวนส่วนใหญ่ในตำบลเทพนิมิตรที่ปลูกผลไม้กว่า สามหมื่นสามพัน ไร่ ยังได้รับประโยชน์จากการพัฒนา ซึ่งสามารถสร้างผลผลิตทางการเกษตรได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย ค่ะที่ผ่านมานะคะ พื้นที่ตรงนี้ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งค่ะ ซึ่งเมื่อรัฐบาลได้เข้ามาบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะคะ ได้สร้างคูเลตพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้กักเก็บน้ำไว้ใช้ทำให้ชาวบ้านนะคะได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้ สามารถนำน้ำขึ้นมาเพื่อการเกษตรได้ และสิ่งที่ได้รับนั้นก็คือผลผลิตที่ออกได้ตลอดทั้งปีค่ะ สวนลำไยที่มีกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ ถือเป็นแปลงเกษตรที่ชาวบ้านตำบลเทพนิมิตรปลูกกันมากเช่นเดียวกับการทำการเกษตรกรรมชนิดอื่นๆ เมื่อมีน้ำใช้สำหรับการทำเกษตรตลอดทั้งปี จึงถือเป็นประโยชน์โดยตรงที่สามารถสร้างผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างมาก จนทำให้มีชื่อเสียงและส่งออกต่างประเทศได้
คือได้รับผลประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าปีที่ผ่านๆมาเนี่ยมันแล้งจัด ครับ อันนี้คือถ้าเรามีน้ำทำสวนถ้าไม่มีน้ำนี่จบครับ คือจบชีวิต อันนี้จะดึงน้ำจากใต้ดินหรือน้ำบาดาลอะไรก็แล้วแต่ มันไม่พอ ถ้าตรงนี้มานี่มันพอแน่ๆครับ คือมัน มันก็สะดวกแล้วมันก็พอคุ้มครับคุ้มคุ้มมากๆเลยครับ
สำหรับรายได้นะคะ
ครับสำหรับรายได้นี่ก็คือ จากที่เราเคยทำมันทำข้าวโพดมาทำไร่แล้วมาเปลี่ยนอาชีพทำสวนนี่ก็คือ เทียบกันไม่ติดอะครับ
เช่นเดียวกับเกษตรกรรายนี้ที่มีสวนลำไยติดกับคูเลต ซึ่งเล่าว่าสามารถนำเครื่องสูบน้ำ สูบน้ำขึ้นมาฉีดเข้าสวนลำไยได้วันละ ยี่สิบ นาที ทำให้ลำไยยืนต้นสวยงาม ออกผลผลิตได้ตามฤดูกาล สร้างรายได้ช่วยเหลือตนเองได้อย่างเพียงพอ
การทำลำไยมันต้องใช้น้ำเยอะนะ เพราะถ้าช่วงแล้งน้ำที่อยู่ในสระ ที่ที่ที่มีอยู่ก็ไม่พอใช้ครับ ถ้ามีโครงการอย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์ แต่การรดน้ำบางบางบางครั้งก็ต้อง ถ้าแล้งจัดก็ต้องใช้ใช้เยอะฮะ อย่างอย่างถ้ามีต้นลำไยเยอะก็ต้องใช้เยอะเหมือนกัน
ก็ถือว่าเพียงพอใช่ไหมคะ
เพียงพอครับ
และจากการร่วมมือแบบประชารัฐโดยทุกภาคส่วนที่จะแก้ไขปัญหาภัยแล้งแล้ว ยังทำให้การใช้น้ำที่มีอยู่เกิดประโยชน์สูงสุดแก่คนในชุมชน และชุมชนข้างเคียงได้มีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อใช้ในการทำการเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน
ขอบคุณคุณธมนรัตน์ขันธวินาหูนะครับนั่นคือประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการน้ำนั่นเองนะครับท่านนายกอบตครับเห็นบอกว่ามีฝันที่จะสร้างพื้นที่อย่างนี้ให้ต่อยอดใช้ประโยชน์ด้านอื่นอีกใช่ไหมครับ
ผมผมมองเลยว่าคูเลตคูดักรถถังเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันมันเป็นในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยกลัวอนาคตข้างหน้าเนี่ยคือวันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยน สังคมเปลี่ยนไป เพื่อนบ้านก็เป็นพี่น้องกัน ตรงเนี้ยกลัวลูกหลานจะลืม ผมก็ต้องการที่จะปรับปรุงภูเลตเนี่ยให้เป็นแหล่งประวัติศาสตร์แหล่งท่องเที่ยว โดยวันนี้ผมได้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงเนี่ยผมได้ ปลูกต้นไม้นะครับ ต้นไม้สองฝั่งทางเนี่ยคือต้นคูน
ครับ
นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ และข้างล่างผมจะเป็นเลนจักรยาน
โอ้โห
นะครับนี่คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ส่วนหนึ่งตรงเนี้ยมันอยู่ติดกับการค้าชายแดนไทยกัมพูชาตลาดบ้านแหลม ซึ่งห่างกันแค่ร้อยกว่าเมตรนะครับ จุดที่ของภูเลต ตรงเนี้ยคนมาเที่ยวบ้านแหลมก็สามารถที่จะมาเที่ยวมาปั่นจักรยานมาดูอุโมงค์ต้น คูนที่จะเหลืองอลามในวันข้างหน้า นี่คือความฝันนะครับ
อ่า ครับ
และความฝันอันดับสองก็คือพี่น้องเนี่ยก็จะได้มีความมั่นคงมีความสมบูรณ์ในเรื่องของการทำลำไย
อืม
การทำหลังจากทำนาทำลำไยเสร็จก็จะมีทำดาวเรืองทำหัวไชเท้า อันนี้ก็เป็นอาหารเป็นเป็นพืชเสริมของพี่น้องเกษตรกรในวันข้างหน้า
ท่านอธิบดีครับมองเห็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ คิดว่าในพื้นที่อื่นทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยจะมีการรวมพลังกันแบบนี้หรือว่าเรียนรู้อะไรบ้างจากความสำเร็จครั้งนี้ครับ
อืม คือถ้าทุกทุกฝ่ายร่วมกันเนี่ยแล้วเอาปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งนะและเป็นเป็นเป็นเป้าหมายในการทำงานเนี่ยทุกสิ่งทุกปัญหาเนี่ยสามารถกำจัดได้หมดเลย และผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความสุข อย่างที่ท่านผู้ชมได้จะเห็นนะสวนลำไยในขณะนี้ลูกดกมาก
<laughs> ครับอืม
นะครับจะเห็นได้ได้ชัดที่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันวางท่อ
ครับ
กิโลครึ่งเนี่ยก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วบอกอาทิตย์เดียวเสร็จ แล้วพอบรรยากาศในการทำงานเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ข้าวหม้อแกงหม้อแล้วก็มากินร่วมกันถ้า
<laughs>
พื้นที่บ้านเราเป็นแบบนี้นะ ทุกสิ่งทุกทุกปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยแล้วเราเอาปัญหาความต้องการของชาวบ้านเป็นตัวตั้งทุกหน่วยงานเข้ามาร่วมกันโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่อยู่ใกล้ชิดชาวบ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่ใกล้ชิดชาวบ้าน เอาปัญหาตรงนี้สะท้อนออกมาแล้วทุกคนเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งเป็นเป้าหมายในการทำงานผมคิดว่าประเทศไทยน่าอยู่
ครับโดยพลังของประชารัฐนะครับก็ทำให้ฝันของชาวบ้านนั้นเป็นจริงแล้วนะครับซึ่งในพื้นที่แห่งนี้เราเห็นได้เลยนะครับด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แล้วก็พลังของประชารัฐที่เกิดขึ้นนั้นภาพที่เห็นณทุกวันนี้ก็คือความมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนนั่นเองนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ กราบขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมครับรายการเดินหน้าประเทศไทยและผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่